สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พี่สิงโตจะมาทำไข่กัน ชื่อว่าไข่เจียวมาลองทานกัน เคยทอดไข่เองแล้วชื่อว่า ชื่อว่าไข่ชะอมไปดูได้ด้วยนะ
Far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came.
ไงมันจะเป็นสีนี้ อ่ะเสร็จแล้วนะ อันนี้เสร็จยัง อันนี้ถ้าอันนี้เสร็จแล้วใส่อันนี้เลยเหรอ อันนี้ใส่ใส่อันนี้ใช่ไหม
ไม่เยอะนะ
เปิด
เปิดยังไงเปิดกดเปิดดีๆอ่าไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวเค็ม
ได้เลย
ค่อยๆค่อยๆอ่ะพ่อ
เพื่อนๆเอ้ย
เค็มแน่ คนใหม่
Away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two, two little.
เดี๋ยวเราก็เอาไปทอดกัน ไปกันเลยปะ Oh no. Oh no, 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 no. เดี๋ยวเรามาทอดไข่กัน
รออะไรก่อน
เดี๋ยวรอน้ำมัน กัน เอาใส่ได้เหรอ
ดูก่อนว่าร้อนยัง อ่ะเอา ค่อยๆดูอ่า
ถ้าร้อนยัง
ดูก่อนอ่า ค่อยๆระวังไข่หก
ร้อนยัง
เดี๋ยว ปล่อยอ่ะเอาส้อม ค่อยๆ
เสร็จแล้ว
แลกกัน ยังยังครับ อืม อธิบายหน่อยครับทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังทอดไข่อยู่นะ แต่ทุกคนต้องให้ผู้ใหญ่ดูแลด้วย ถึงจะได้ทำได้ ดูในช่องด้วยนะ ถ้าไม่ดู
อ่ะขออนุญาต
ได้เลยคือ นี่ นะระวังให้แม่จับมือด้วยนะ
อืม
เสร็จยังนะ
อ่ะใกล้แล้วใกล้พริกได้แล้วเตรียมตัว
ใจ
อ่ะทำเลยครับ
อืม อืม
อืม ไม่ต้องกดขนาดนั้นไม่ต้องกด
กินได้นะ กินได้นะ อร่อยนะ ซื้อมากินได้นะไข่อะ ทอดเองด้วยนะไข่ที่พี่โรดูนะ
ไม่ต้องกด โอเค สุกยัง
ฮะ
สุกหรือยัง
น่าจะสุกแล้วมั้ง
อ่าโอเค อ่าสุกแล้วครับ
อืม ขอชิมก่อนนะ
เฮ้ยไม่ยายาร้อนเดี๋ยวโดน ไม่ได้เลยนะอ่ะถือไว้ ถือก่อนเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดแก๊สให้ โอเค
อืม
อืมเกลี่ยให้เรียบร้อยอ่ะเอาตะหลิววางไว้เหมือนเดิม
หิวจนไม่ไหวแล้วจะ
อย่าอย่าระวังครับอ่ะมอง
หิวแล้วนะ